คุ้มแล้วหรือไม่กับพลังงานไฟฟ้าที่ต้องแลกมาด้วยผืนป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาเพนียด ระหว่างพลังงานไฟฟ้ากับผลกระทบต่อชุมชนและธรรมชาติที่จะต้องได้รับจากโรงไฟฟ้ากังหันลมป่าเขาเพนียด จะต้องสูญเสียและแลกกับสิ่งใดบ้าง ผลกระทบต่อชุมชนโดยรอบบริเวณป่าเขาเพนียดที่จะได้รับ อาทิเช่นมลภาวะทางเสียงที่เกิดจากการผลิตไฟฟ้าด้วยกังหันลม จะส่งผลต่อการอยู่อาศัยของชุมชนโดยรอบบริเวณป่าเขาเพนียด และการที่ต้องสูญเสียพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาเพนียดนับ 1,000 ไร่ โดยจะมีผลกระทบโดยตรงกับสภาพแวดล้อมและสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาเพนียดที่ต้องสูญเสียที่อยู่อาศัย และต้องย้ายถิ่นฐานรวมไปถึงการสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ อาทิเช่นต้นไม้ใหญ่อาหารป่าต่างๆ ที่คนในชุมชนโดยรอบบริเวณป่าเขาเพนียดได้ถ้อยทีถ้อยอาศัย และดูแลผืนป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาเพนียดกันมาอย่างยาวนาน ความเจริญและความต้องการของสถานที่หนึ่งกลับส่งผลกระทบอันมากมายในการดำเนินชีวิตของอีกสถานที่หนึ่ง มันคุ้มกันแล้วหรือที่จะแลกมันกับพลังงานไฟฟ้านั้น